อันเนี้ยเราไปอ่านใน Facebook มาเว้ยเขาบอกว่าเวลาที่เราไม่เก่งอะไรเว้ย ให้เราทำสิ่งนั้นอะ หนึ่งพันครั้งเลยจากการที่นารูโตะฝึกวิชาเซียนอะเซียนกบอะล้มประมาณเป็นร้อยครั้งอะนารูโตะก็ยังแบบ ลุกขึ้นมาได้อะแล้วก็ใช้วิชาเซียนกบได้ มันสอนอะไรวะสอนให้รู้จักถึงความพยายามไงเข้าใจปะ รอบรอบแรกก็ล้มรอบสองก็ล้ม เหมือน ทำข้อสอบอะ ทำข้อสอบอะเออทำรอบแรกไม่ได้ทำสักสิบรอบอะมันต้องจำได้มั่งแล้ววะไม่น่าโง่ขนาดนั้นอะ เหมือนอกหักอะ อกหักเนี่ยอกหักหลายรอบแล้ว เนี่ยมันต้องชินมั่งแล้ววะกับความอกหักพออกหักรอบต่อไปจะได้รู้แล้วว่าผู้หญิงแบบเนี้ยเราห้ามยุ่งผู้หญิงแบบเนี้ยไม่ work เข้าใจปะต่อให้สวยก็เถอะแต่แบบนิสัยนี้ก็ไม่ได้เข้าใจปะ เข้าใจปะมันเหมือนกับเราจะต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดและอย่ากลัว แล้วเราก็ต้องอย่ากลัวที่จะผิดไม่งั้นมันก็ไม่ได้เรียนรู้อุ้ยคม